หาหาจับคันเดียวกันได้ปะ
คันขาวมันนะลำโบขาวมันนะลำโบขาวมันลำโบขาวก็มันนะ
ผมนะนี่ผมนะ
แลมโบนี่แหละแลมโบนี่แหละแลมโบนี่แหละ
มีลำโบขาวมีมันด้วย
ข้าง
เฮ้ยแล้วคุณปู่เนี่ย นี่ไม่หลายคันจังว่าหาจับคันดิ
เอาแลมโบขาวแลมโบขาวพี่
เรื่องไหนเรื่องไหน
อันนี้ผมอันนี้ผม
เอ้าโอ้แล้วไม่พูด
ด้วยกันมาเล่นด้วยกัน
มึงออกไปก่อนดิมึงลำโบขาวอ่ะต้องแก๊ง
ลำโบขาวลำโบขาวลำโบขาว
โบขาวกลางสนามบินเลย
ผมตกนะผมตกนะผมตกนะผม
ตกแล้วเพื่อนตก
ตรงไหนกดจีดิ
ตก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 
กดจีดิ
ตกตรงลานเลย
ถ้าไม่มีไม่วางนะ
เขียวเลยแล้วคันเขียวเลยเพื่อนตก
มามามาจีเพื่อนดิมาจีเพื่อนมารวมจีเพื่อน
รอเขาลงก่อนปะ
เฮ้ยถ้ามันอยู่เยอะหาปักอิน
ที่รถกูนี่อยู่ที่รถกูรถเขียวเนี่ยอยู่กับกูเนี่ยมาชนดิ มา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 
ไอ้แลมแลมโบขาวมันล้อแดงแลมโบขาวล้อแดงผมมัน ไอจีเลยตรงไอจีเลย
มาชนแลมโบขาวเนี่ยตรงรถ
พี่เห็นผมปะเนี่ย
สามห้าเขียวเนี่ย มาสามห้าเขียวดิมาเล่นสามห้าเขียวนี่
เดินไปกำลังเดินไปใจเย็น
แลมโบขาวมันนั่นเนี่ยไอ้เหี้ยที่
เอาขึ้นไปแอบดิเอาขึ้นไปแอบดิ
มาตรงสามห้าเขียวเฮ้ย
แล้วมันลงแล้วมันลงนะ
จีกูจีกูมาจีกูมานาโนมาจีกูมาจีกูมาจีกู
เฮ้ยมันปักยิมพีพี่เลิกพี่เลิกมันปักยิมพีพี่เลิก
ผมขึ้นในล้อผมขึ้นในล้อพี่เลิฟขึ้นในล้อ
มันตกบนหลังคาคนนึงว่ะตรงเรือบีเหลืองอ่ะ
ไอ้จีอยู่
เอ้ยยิมบีมันปักสีนะลูกนี้ระวังยิมบี
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มาตรงมาตรงสามห้าเขียวเล่นตรงสามห้าเขียวไว้ชนสามแถวสามห้าเขียวไว้เดี๋ยวมึงก็ลงกันช้าอีก
แบ็คตกหน่อยนะ
ยิงนาโนไปสองตัวละไปละตรงไอ้ตัวดาวสนาม
ว่ากันลิงทำไมเนี่ย
ตกลงแล้วลงแล้วมาสามห้าเขียวมาสามห้าเขียวดิมาสามห้าเขียวดิพวกมึงไปไหนหมดเนี่ยทำไมมันน้อยจังวะ
บัมอยู่บัมอยู่
พี่ก้าวมันเยอะว่ะออกออกได้ปะเยอะเยอะ
ไอ้ไอ้ไอ้ข้างหน้าไอ้ข้างหน้าข้างหน้าไอ้ไอ้
ผมโดนชนเข้าอ่ะเอ็ม
ไหนวะแบ็ค
มาสามห้าเขียวดิจีลงเล่นจี
ผมโดนชนเข้านะเอ็มพี
เพื่อนเพื่อนโดนชนเข้าอีก
เฮ้ยมันเล่น
ตายคนหนึ่ง
จีลงเล่นจี
เฮ้ยมามายิมพีเร็วๆมารถเร็วๆมา
เอาไงเราเอาไงเรา
ฆ่ามันนี้ฆ่ามันนี้ลงเฮ้ยฆ่าหน่อยฆ่าหน่อยฆ่าหน่อย
มันก่อนข้ามมันก่อนข้าม
ยิงยิงฆ่า
มาลงมาลงสองตัวเองมาลงสองตัวเอง
ใจเย็นใจเย็น
รอมันรอมันลงแล้วเราทิมเลยรอมันลงแล้วเราทิม
รอรอใจเย็น
อย่าชนอย่าชนมาแตงกู
ใจเย็น
เอาแบบทีมพร้อมกันนะ
ห้าเขียวไว้อยู่แถวสามห้าเขียวไว้
โวมันตกคนหนึ่งนะ
เฮ้ยโทษในใจ
ศพมาเอาศพเอาศพมาเอาศพมาเอาศพมา
ไอ้วิ่งเอาวิ่งสะบอกเลยเปลี่ยนคนเล่นดิ
เลย
ต่อดีเอาศพต่อดีเอาศพต่อดี
เปลี่ยนคนเล่นเปลี่ยนคนเล่นดึงสะบอกไอ้คู
ไปรู้กูจะพังไหว
ไกลวิ่งออกมาไกลเลยวิ่งไปเลยวิ่งไปเลยวิ่งไปไหนก็ไปอ่ะวิ่งไปวิ่งไป
จอดสามห้าเขียวเลยพวกเราอะจ่อไว้โฮกันไว้โฮใกล้ๆกัน
วิ่งไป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 อีกโอ้ย
เออ
กูล่วงกูพี่
ไม่ลงเลยเนาะ
รถซ้ำตรงกลางรถซ้ำตรงกลางรถซ้ำยิงหน่อย
ยิงตรงกลางยิงตรงกลางยิงตรงกลางนะ
เฮ้ยลงไปเลยลงไปเลยอย่างนั้น
มามาสามห้าเขียวมาสามห้าเขียว
ลงไปเลยลงไปเลยลงไปเลย
ทำใครวะไอ้เหี้ย
ลงไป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 
ระวังยิมพีระวังยิม
ลงหมดเลยนะลงหมดเลยใช่ไหมลุง
ลงไปเลย
มาสามห้าเขียวสามห้าเขียวเผื่ออีพีให้มามามา
ลง
ตามตรงกลางตรงกลางตรงกลาง
รีบลงเลยรีบลงเลยลงยัดเลยลงยัดเลย
มามามา
มามามา
มามาถือปืน
มาเพื่อนลงแล้ว
ถือปืนก่อนถือปืนหน่อยถือปืนหน่อยถือปืนหน่อย
เซตสอง
เทปสองไอ้เฮียลงไปดิ
หยิบศพเพื่อนหน่อยหยิบศพใครได้ศพแล้วถือปืน
ห่อเล่นนะผมห่อเล่นเอามาเอามาเดี๋ยวผมห่อเล่น โดนซ้ำตรงกลางไม่โดนซ้ำตรงกลาง ยิงที่ไฮ
ถือศพเป็นปืนถือเอ้ยถือศพเป็นปืนถือปืนหน่อยถือปืนหน่อยถือปืนหน่อย ไอ้ชินโทษ
ไอ้บายถือศพหน่อยถือศพไหม
หน่อยให้ปืนเล่นวนไฟ
เพื่อนเอาเพื่อนมองเพื่อนกว้างๆหน่อยมองกว้างๆเร็วๆหน่อย
ถือปืนเยอะกว่านี้อีกเอ้ยมึงกลับมาเล่นด้วยกัน
ตัวนึงนะ
เปลี่ยนมีดไล่หน่อยเปลี่ยนมีดไล่ปีนหน่อย
มึงฟังกูมึงฟังกูเล่นตรงสามห้าเขียวไว้อยู่ตรงสามห้าเขียวไว้ปล่อยถือตรง
มึงเห็นปืนในไฟป้ามึงเปลี่ยนมีดได้แล้วปืนในไฟ
เลยสัตว์ตาย
เล่นตรงสามห้าเขียวไว้ฟังกูเล่นตรงสามห้าเขียวไว้
มือเลยเฮีย
ตรงสามห้าเขียวไว้ถือ
ดึงดึงศพมาธนาคารดึงศพมาธนาคาร
เพื่อนหน่อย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 เพื่อน
หยิบเพื่อนหน่อยหยิบศพเพื่อนหน่อยเพื่อนหยิบศพเพื่อนหน่อยหยิบศพเพื่อนหน่อยหยิบศพเพื่อนหน่อย หยิบศพเพื่อนหน่อยเพื่อนหยิบศพเพื่อนหน่อย หยิบศพเพื่อนหน่อย
ลงมาเติมหน่อยลงมาเติม
หยิบศพเพื่อนหน่อยเพื่อน
โดนหยิบเพื่อนโดนหยิบเห็นเปล่าเพื่อนขึ้นมือเต็มเลย
ลงไปเลยลงไปเลยสองคนแล้วลงไปเลย
สามไข่หน่อย
ที่ปืนถือปืนหน่อย
บ้านเลยดิพี่ทำบ้านเลย
เยอะๆแต่ปืนเยอะ
ดึงศพหน่อยเพื่อนข้าเสียดึงศพเพื่อนข้าเสียดึงศพข้าเสียดึงศพเปลี่ยนปืนข้าเสียดึงศพเปลี่ยนปืนเพื่อนข้าเสียดึงศพเปลี่ยนปืนใจเย็นๆเพื่อนข้าเสียถือศพข้าเสียถือศพดึงออกไปเลยข้าเสียถือศพ ข้าเสียดึงศพข้าเสียถือศพ ข้าเสียถือศพหน่อยข้าเสียถือศพหน่อยข้าเสียถือศพหน่อยเพื่อนข้าเสียถือศพหน่อย ถือศพหน่อยเพื่อนถือศพวิ่งออกหน่อยถือศพวิ่งออกหน่อย ถือศพหน่อยเพื่อน ข้าเสียดึงศพหน่อยข้าเสียดึงศพเพื่อน ข้าเสียดึงศพ
พี่หน่อยพี่หน่อยไล่ปืนหน่อย
ข้าเสียดึงศพดึงออกเลย
อย่าไปเพื่อนนอนอย่าไปเพื่อนนอนเอามีอะไรปืนด้วย
มันตกเยอะมากฟัง
เห็นเพื่อนโดนอุ้มป่ะเพื่อนโดนอุ้ม
เฮ้ยระวังหลังพี่ใจนันโอแตก
มีมึงไล่ปืนหน่อยมีไล่ปืนหน่อยไล่ปืนหน่อย
ซ้ำไข่หน่อยดิ
ถือปืนเยอะๆถือปืนเยอะๆเล่นตรงสามห้าเขียวเล่นตรงสามห้าเขียว
มีหน่อย
สามห้าเขียว
กูลืมหยิบกล่องซ่อมมาเหรอ
กูชุบอยู่
โอ้
ข้างหลังบ้าง
พี่เก็บพี่เกถือปืนนะ
ถือปืนถือปืน
ยิงกูได้บนรถบนรถยิงกูได้ยิงยิงกูได้กูชุบอยู่
ชุบออมีเท่าไหร่ใส่ไปให้
ถือศพหน่อยเพื่อนเปลี่ยนปืนเปลี่ยนปืนหน่อย
โดนซ้ำโดนซ้ำ
กูขัดให้อยู่
ถึงไหนถึงไหนชิกกดไว้ชิก
กูยิงกูกดให้อยู่กูกูยิงให้อยู่ดึงศพอีก ดึงศพอีกเพื่อน
ปืนหน่อย มีดล้วงปืนหน่อยใครมี
โอ้
เป็นมีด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 
ไปลองไปลอง
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง
ไอเบฟไอเบฟทำดิเบฟเบฟทำดิทำดิ
เปลี่ยนปืนเปลี่ยนปืนหน่อยมาซ้ำดิเฮ้ยมาซี่มาซี่วิ่งมาหากู ถือศพหน่อยถือศพเปลี่ยนปืนเปลี่ยนปืนหน่อย
ไหนวะไอ้ควายไม่หลงเต็มหมดกูเต็มหมด ไอพี่จับ
พี่นกเปลี่ยนยิงข้างหลังพี่นก ยิงดิ
เพื่อนหน่อยเอาเพื่อนหน่อย
เปลี่ยนปืนเพื่อนเปลี่ยนปืนถือปืนหน่อย กูโดนยิงกูโดนยิงแก้เลยแก้เลยแก้เลย เฮ้ยกูโดนกูโดนกูโดนสวย อย่าแยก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 เรื่องข้างใน
เบฟเบฟเสร็จแล้ววิ่งวิ่งมาทางพี่นะเบฟ
อย่าแยกเพื่อน
เพื่อนหน่อยเพื่อนหน่อยเล่นตรงสามห้าเขียวเล่นตรง
ยิงเนี้ยพี่ใจพี่ใจยิงเข้าไปกาดเข้าไปข้างในเลยกาดเข้าไปข้างใน ยิงเข้าไปข้างในยิงเข้าไปข้างใน ยิงเข้าไปข้างใน ยิงเข้าไปข้างในเพื่อน ชุบอีกเลยป่ะชุบอีกเพื่อนชุบอีกชุบอีกชุบอีก ชุบอีกชุบอีกเพื่อนชุบอีก ชุบอีกชุบอีกชุบอีกเพื่อน
จับปืนหน่อย
ตายสัตว์
จับปืนหน่อยจับปืนหน่อยจับปืนหน่อย
ตายสัตว์ที่ส่งมาเพื่อนตายที่ส่งมาที่ส่งมาที่ส่งถือปืนชุบเอาหน่อยสัตว์หาเพื่อนหน่อยเอาไปขึ้นมาใครมีศพถือปืนใครมีศพถือปืนเมื่อใครมีศพถือปืนอย่าถอยใครอย่าถอยอย่าถอยใครมีศพถือปืนเมื่อใครมีศพถือปืนใครมีศพถือปืนเสียงกูอยู่ไอ้สัตว์ฟังเสียงกูใครได้ที่ส่งมาทางหาบ้านหน่อยเอ้ยถอยมาถอยมา
หลังหลังหลัง
เฮ้ยคืนแล้วคืนแล้วเพื่อนดึงศพมาดึงศพมาใครมีศพถือปืนเพื่อนใครมีศพถือปืนเสียงกูอยู่เสียงกูอยู่เสียงกูอยู่เพื่อนเสียงกูอยู่เสียงกูไม่หายเสียงกูไม่หายเสียงกูแหบเสียงกูแหบเสียงกูแหบเสียงกูไม่หายเอาศพมาดึงศพถือปืนดึงศพถือปืนใครมีศพถือปืนขึ้นปืนให้กูหน่อยขึ้นปืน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 หน่อยอย่าเบบี้ เฮ้ยขึ้นปืนหน่อยขาดให้กูหน่อยเฮ้ยเฮ้ยขาดให้กูขาดให้กูขาดให้กูขึ้นปืนหน่อยขึ้นปืนหน่อย ถือปืนหน่อยถือปืน ถือปืนหน่อยเพื่อนถือปืนไอ้สัตว์กูยังอยู่เฮียกูยังอยู่เพื่อนถือศพไว้ถือปืนลดระยะลดระยะลดระยะถือปืน ใครมีนาโนปัดได้ป่ะเพื่อน ใครมีใครมีนาโนปัดหน่อยเพื่อนมีนาโนปัดหน่อย
ถือศพเป็นปืน
ถือศพกระจาย
ถือศพกระจายถือศพกระจายเพื่อนวิ่งออกเลยเปลี่ยนไม้มาเปลี่ยนไม้มา เปลี่ยนไม้มามีศพถือนาโนมีศพเปลี่ยนนาโนมีมีศพใส่นาโนเพื่อน ถือปืนถือปืนไอ้สัตว์ค่อยๆเล่นกูโดนสามพี่เลิก
เพื่อนตรงกลางใจเยอะนะดูหน่อย
กูหมดแรง
เฮ้ยเขาชุบเขาชุบเขาชุบตรงนี้ชุบตรงนี้
กูชุบอกูชุบอ
ถือปืนเพื่อนถือปืนถือมาถือปืนไอ้สัตว์เปลี่ยนปืนเสียงกูจะหมดแล้วถือปืนเพื่อน ถือปืน
ใครใครที่ใครที่
ถือปืนเพื่อนเสียงกูจะหมดแล้วถือปืนถือปืนไว้
ไปเลยละกันงานนี้
ถือปืนหน่อยเพื่อนถือปืนหน่อย ถือศพ ถือศพถือปืนถือศพถือปืนศพถือศพถือปืนพี่เบสไปเล่น ถือศพไว้ถือศพถือปืน ถือศพถือปืนถือศพถือปืนเสียงจะหมดแล้วเพื่อนถือศพไป
มันมันอยู่ข้างหน้าแปดมันอยู่ข้างหน้าแปดมันชุบออฟมันชุบออฟตรงหน้าแปดตรงธนาคาร
แปดได้เลยมันเยอะมาหน่อย
ยิงไว้ยิงเลยยิงเลย
ใจเย็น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 
ดึงศพก่อนพี่เลิศพี่เลิศดึงศพออกมาพี่เลิศ พี่บ๊อบสามพี่บ๊อบสามดึงศพออกดึงศพออก เอาเลย
ว่างถือศพเลยเพื่อนเป็นตัว
ไอสัตว์ไม่ต้องพูดในวอร์ดิภาคพื้นน่ะมึงกดเอ็นในควาย
ถือโซมาใครใครฆ่าได้ถือโซมาฆ่าได้ถือโซมา
ไปจะตายไปจะตายไปจะตาย
ควันขึ้นแล้วควัน
ใจเย็นใจเย็นมันออกแล้วมันออกแล้วมันออกแล้ว ใจเย็นมันออกแล้ว
คนนี้เสกผมคนนี้เสกผม
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เงียบไปซ่อมรถ
อย่านัวอย่านัวเจนเจน
ลงลงลงไหน
เพื่อน
ลงไหนลงขอขอตบแล้วจะได้ลงรถเลย
สวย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 
ตบไหน
ไอเด่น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 บ๊อบอยู่กูเด่นบ๊อบอยู่กูไอเด่นบ๊อบอยู่กู
อย่าอยู่
เฮ้ยมี
ใครจะส่งไปกลาง
คนนึงอ่ะมาเอาหน่อยดิมันมันโดนแอบอยู่เนี่ยผู้หญิงเนี่ยมาเอาหน่อย
มีใครจะส่ง
รถผมอันนี้รถผมเนี่ย
เอาไงเราเอาไงเรา
ฆ่าไปดิฆ่าไปดิลงเฮ้ยฆ่าหน่อยฆ่าหน่อยฆ่าหน่อย
มาเดี๋ยวเราเอาเองเอาเองเอาเอง
มันลงมันลงสองตัวเองมันลงสองตัวเองมันลงสองตัวเอง
ใจเย็น
รอมันลงแล้วเราทิมเลยรอมันลงแล้วเราทิม
รอรอใจเย็นใจเย็นมันยิงนาโนเราอยู่ใจเย็น
เอาแบบทีมพร้อมกันนะ
ผ้าเขียวไว้อยู่แถวสามผ้าเขียวไว้
โวมันตกคนหนึ่งนะ
เฮ้ยโทษใจ
เฮ้ยเอาศพมาเอาศพเอาศพมาเอาศพมาเอาศพมาเอาศพออกเอาศพออกเอาศพออก
บอกเลยเปลี่ยนคนเล่นดิ
เฮ้ยเอาศพต่อดีเอาศพต่อดีเอาศพต่อดีกลับไปเอาศพต่อหน่อยเอาศพต่อเอาศพต่อเอาโค้
ไกลวิ่งออกมาไกลเลยวิ่งไปเลยวิ่งไปเลยวิ่งไปไหนก็ไปอ่ะวิ่งไปวิ่งไป
จ่อสามห้าเขียวเลยพวกเราอะจ่อไว้โฮกันไว้โฮใกล้ๆกัน
วิ่งไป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 โอ้ยกูล่วง
เอ้ยเอ้ยยิงหน่อยโดนซ้ำ ตรงกลางโดนซ้ำตรงกลางโดนซ้ำตรงกลางโดนซ้ำยิงหน่อย
ยิงตรงกลางเลยยิงตรงกลางเลย
เฮ้ยลงไปเลยลงไปเลยงั้นน่ะ
พี่ชี้ถือปืนดิพี่ชิ้นพี่ชี้ถือปืน
ลงไปเลยลงไปเลย
ซ้ำใครวะไอ้เหี้ย
ไปลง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 ไป
ไปซ้ำดิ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 พี่โชใครอะ
ลงไปเลย
เขียวสามห้าเขียวสามห้าเขียวเผื่ออีให้มามามา
ตามตรงกลาง
ลงเลยรีบลงเลยรีบลงเลยลงยัดเลยลงยัดเลย
มามามา
มามามา
มามาถือโซเป็น
มาเพื่อนลงแล้ว
ถือปืนก่อนถือปืนหน่อย
ถือปืนหน่อยถือปืนหน่อยเซตสอง
เอสสองไอ้เฮียลงไปดิ
เพื่อน
ลงไป
เพื่อนหน่อยศพใครได้ศพแล้วถือปืน
เล่นผมพอเล่นเอามาเอามาเพื่อนโดนซ้ำตรงกลางเพื่อนโดนซ้ำตรงกลาง พี่เลิกยิงบอกพี่เลิก ไอ้ไฮยิงดิไฮ
ถือโซเป็นปืนถือเอ้ยถือโซเป็นปืน
พี่ซินซ้ำพี่ซิน
เอ้ยชินโทษ
ถือศพหน่อยถือศพไหม
เอ้ยยิงหน่อยตรงกลาง
เอาเพื่อนเอาเพื่อนมองเพื่อนกว้างๆหน่อยมองกว้างๆเร็วๆหน่อย
ถือปืนเยอะกว่านี้อีกเอ้ยมึงกลับมาเล่นด้วยกันหน่อย
เปลี่ยนมีดเลยหน่อยเปลี่ยนมีดเลยปีนหน่อย
มึงฟังกูมึงฟังกูตรงสามห้าเขียวไว้อยู่ตรงสามห้าเขียวไว้ปล่อยถือศพ
มึงเห็นปืนในไฟป้ามึงเปลี่ยนมีดได้นะเว้ยปืนในไฟ
เอาศพต่อหน่อย
เล่นตรงสามห้าเขียวไว้กูเล่นตรงสามห้าเขียวไว้ ดูตรงสามห้าเขียวไว้ถือศพเป็น
เยอะเยอะเยอะ
เฮ้ยดึงดึงศพมาธนาคารดึงศพมาธนาคารดิ
เพื่อนหน่อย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 สามเพื่อนหน่อยสามเพื่อนหน่อยสามเพื่อนหน่อยเพื่อน
เฮ้ยเอาศพออกไกลๆดิ โดนซ้ำพี่นุกพี่นุกพี่นุกเปลี่ยนปืนดิพี่นุก โอ้พี่นุกตายพี่นุกตาย
เบลเบล
เฮ้ยลงไปอีกดิฮัลโหล
อีกดี
ไม่ลงไม่ลงไม่ลงออก
ลงมาเติมหน่อยลงมาเติมกลางไฟหน่อย
โดนจีบเพื่อนโดนจีบเห็นเปล่าเพื่อนขึ้นมือเต็มเลย
เอาเพื่อนหน่อยเอาเพื่อนหน่อยโดนซ้ำโดนซ้ำนอกวง โดนซ้ำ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 
ถือปืนหน่อย
บ้านเลยดิพี่ทำบ้านเลยสัก
ปืนเยอะๆแต่ปืนเยอะ
พี่หาบ้านให้หน่อยหาบ้านให้หน่อย
เขียวเล่นตรงสามห้าเขียวเล่นตรงสามห้าเขียว
ข้าเสียถือศพ
ตายตายมึง
ตาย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 
จอก
ใจเย็นๆเพื่อนข้าเสียถือศพ
อย่าปล่อยเพื่อนนอนอย่าปล่อยเพื่อนนอนเอาเพื่อนด้วยที่เป็น
เพื่อนหน่อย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 
เพื่อนหน่อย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 
เฮ้ยยิงหน่อยยิงหน่อย
ก่อนนั้นนึงครับ
ถือศพมาดอนหน่อยดิถือศพมาดอนหน่อย
ไปหาเพื่อนหน่อยเอ้ยเคลดิหาเพื่อนหน่อยเอ้ยไม่หมดเอ้ย
ถือศพมันถือศพมาดอนหน่อย
ไม่มาตกเยอะมาก
เลยอย่าตาย
เยอะมากเลยตกเยอะมาก
ถือศพหน่อยถือศพหน่อย
เฮ้ยเพื่อนตายเพื่อนตายเพื่อนตายตรงกลางไฟ
เพื่อนอีกหาเพื่อนอีกเอ้ยเคลดิหาเพื่อนอีกเคลดิหาเพื่อนหน่อย
พี่หน่อยไล่ปืนได้นะเว้ยไล่ปืนได้
เอาเพื่อนหน่อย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 ทีเอ็กเอาเพื่อนหน่อย
เยอะมากมาตกเยอะมากฟัง
พี่เมย์ช่วยไปเลยพี่เมย์
กูไม่ตายไม่ตาย
ได้ได้ได้ไหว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 ถือปืนหน่อย
ถือปืนหน่อยถือปืนหน่อย
อย่าเปลี่ยนปืนนะ
ซ้ำขายหน่อยดิ
เพื่อนอีกเพื่อนเคลดิหาเพื่อนอีกเคลดิหาเพื่อนอีกเคลดิเพื่อนขึ้นมาเคลดิเพื่อนขึ้นมา เสียงกูอยู่ไอ้สัตว์เสียงกูอยู่มีเพื่อนขึ้นมา
ยิงหน่อยโดนซ้ำโดนซ้ำโดนซ้ำ
ถือปืนถือปืน
ยิงกูได้บนรถบนรถยิงกูได้ยิงยิงกูได้กูชุบอยู่
ชุบออมีเท่าไหร่ใส่
เอาศพให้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 
เคลดิเพื่อนขึ้นมาตาย
ไอ้ตายอ่ะ
ตาย
หาเพื่อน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 
มีดยกปืนหน่อยใครมี
เพื่อนอยู่เพื่อนอยู่เล่นนี้เล่นนี้
เปลี่ยนมีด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 
ไปลองไปลอง
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงไม่
เว็บไอเว็บไอเว็บทำดิเว็บเว็บทำดิทำดิ
กลับมาตรงกลางกลับมาตรงกลาง
ไป
เมสซี่เมสซี่มากู
เอาศพมาเอาศพมาเอาศพออกข้าง เอาศพออกข้างมาดิใครวิ่งอยู่ข้างในวะ
ตาย
ตายสัตว์
ตาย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 
ตายสัตว์
ตายเอาเพื่อนก่อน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  เอ้ยเอ้ยพี่ชิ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 เอาเพื่อนก่อนดิ โอ้ยเฮีย เอาไม่เอาเอาเพื่อนเลยวะ เอาเพื่อนหน่อยเอาเพื่อนหน่อยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โหเฮียเนี่ยเนี่ยใครวะ โอ้ลุงตาย
หน่อยกูเพื่อนหน่อยดึงเพื่อนหน่อย
ถือไม้ถือศพไหม
โอ้ยเฮีย ศพโดนออกข้างแหละ เฮ้ยเอาศพดิเอาศพดิบูบี้บูบี้เอาศพก่อนบูบี้ บูบี้ บูบี้ บูบี้มาเอาศพก่อนมาเอาศพก่อนใครวะ ใครติดวัดวะโอ้โหเฮียใครวัดวะ สวยพี่เวฟ
เอาศพเพื่อนหน่อยมาเอาศพเพื่อนหน่อยดิแต่มาเอาศพเพื่อนหน่อยดิ
เบรกหน่อยยิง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 เบรกหน่อย
ดิศมาดิศมา
เอาเพื่อนหน่อยเอาเพื่อนหน่อยต่อนะ เราซ้ำคันหน่อยดิช่วยเพื่อนอยู่เราซ้ำคันหน่อยดิ
เสียงกูแหบเสียงกูไม่หายเอาศพมามีศพถือปืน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 ขึ้นปืนให้กูหน่อยขึ้นปืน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 หน่อยอย่าเบบี้
เอาศพไปเอาศพ
ขึ้นปืนหน่อยขาดให้กูหน่อยเฮ้ยเฮ้ยขาดให้กูขาดให้กูขาดให้กูขึ้นปืนหน่อยขึ้นปืนหน่อย
ตายเยอะมากถือศพหน่อย
เฮ้ยเอาศพเอาศพไปฝั่งเสาแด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 งโล่งจัดเลยไป
ตาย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  เฮ้ยเอาศพมา
เฮ้ยเราเอาเอง
เฮ้ยสองศพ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 
ฟังพี่หน่อยไปเพื่อนเพื่อนหน่อยศพเป็นปืนถือศพเป็นปืนเปลี่ยนมีดเปลี่ยนมีดถือศพเปลี่ยนปืนเลยไหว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 ถือศพเปลี่ยนปืน
ไหวไหวเฮียไหว
กระจายหน่อยกระจายหน่อยกระจายหน่อย
พี่เมย์ซ้ำพี่เมย์ซ้ำเดี๋ยวฟีดให้พี่เมย์
กระจายเลย
ถือศพออกขอบเลยใครมีศพถือศพออกขอบเลยถือศพ
ใครถือศพปันนาโน
พี่เมย์ซ้ำพี่เมย์
ถือปืนถือปืนถือปืน
พี่เมย์ซ้ำพี่เมย์เอาศพมาพี่เมย์เอาศพมา
ยิงมัน
พี่เมย์
เพื่อนตรงกลางตายเยอะนะดูหน่อยมันถือเพื่อนเราอยู่เห็นไหม
เฮ้ยไหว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 ใจเย็นใจเย็น
ใครเพื่อนศพในระยะ
เพื่อนหน่อยเอ้ยเข้าชุบเพื่อนหน่อยเข้าชุบเพื่อนหน่อยใครมีศพเข้าชุบเพื่อนหน่อย
ใครมีศพในระยะปืนหน่อยครับ
เฮ้ยใครไม่มีศพเข้าไปซ้ำดิไม่มีคนซ้ำใครมีศพเข้าไปซ้ำ
เฮ้ยถือตัวถือปืนเล่นระยะหน่อยเพื่อนถอยถอยหน่อยถอยจากวงกลางหน่อยถอยจากวงกลางหน่อย
ยิงหน่อยยิงหน่อยเฮ้ยใครยิง
ถือศพเป็นปืนถือศพเป็นปืนหน่อย
มาซ้ำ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 
เฮ้ยเอาศพอีกดิเอาศพอีกเอาศพอีก
ปืนมันอยู่ธนาคารคันนึง
ในบอสสี่สิบในบอสสี่สิบ
ไอ้เหี้ยเร็ว
หนีแล้วมันหนีแล้วมันขึ้นรถหนีแล้ว
ไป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 ใครใครที่ใครมีศพปันนาโนนี่ใครมีศพปันนาโน
ชุบเอาอยู่จีเพื่อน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 
ฟังกูนะฟังกูนะฟังกูนะในไฟเปลี่ยนปืนให้น้อง
เฮ้ยเอาศพอีกดิเอาศพอีกดิเอาศพอีกเอาศพอีก
สวย ไอ้ปืนในบ้านพี่ปืนจับปืนเลยปืนจับปืนปืนจับปืน
ปืนหน่อยปืนหน่อย
ปืนปืนจับโชว์โชว์ปืนจับปืนเลยปืน
เฮ้ยซ้ำหน่อยซ้ำหน่อย
ฝั่งธนาคารมีเต็มเลยฝั่งฝั่งธนาคารมาเติมหน่อยมาเติมหน่อย
เฮ้ยปัดอะไรหน่อยใคร
เฮ้ยตายตายตายผมตายผมตายผมตาย
หัวไอ้สัตว์ไอ้ยี่แบบ
มาขึ้นรถมาขึ้นรถมาพี่ครับขึ้นรถพี่ครับขึ้นรถปล่อยศพเลย
สวยสวยสวยไหวดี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 
อาแปดตรงอาแปดมันชุบออตรงอาแปดมันชุบออตรงอาแปดมันชุบออ
คนนึงขึ้นมาขึ้นมาพี่โฉพี่โฉขึ้นมาพี่โฉ
ใจเย็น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 
กูเอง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 
ใจเย็นใจ
เย็นใจเย็นใจเย็นใจเย็นคือแล้วใจเย็นใจเย็น
รถแปดไล่รถแปดไล่รถแปดไล่แปดหน่อยไล่แปดหน่อยไล่แปดหน่อย
แปดดิแปดดิ
เฮ้ยซ้ำหน่อยซ้ำหน่อยใครใครซ้ำดิใครใครเนี่ยซ้ำดิ
ไอสัตว์ไม่ต้องพูดในวอร์ดิภาคพื้นน่ะมึงกดเอ็นในควาย
ถือโซมาใครใครใครได้ถือโซมาใครได้ถือโซมา
ตาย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 
ใจเย็นใจเย็นมันออกแล้วมันออกแล้วมันออกแล้ว
สวยสวย
ใจเย็นมันออกแล้ว
เฮ้ยเพื่อนตายป่ะน่ะ
ใจเย็นใจเย็น
เชี่ย
อย่านัวอย่านัว
เพื่อนดิเฮ้ยดันไปดันไปอย่าอย่าอย่ากระจุกกันอย่าอย่ากระจุกกัน
สวยสวย
หารถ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 
ไอเดนไอเดนป๊อปอยู่กูไอเดนป๊อปอยู่กูไอเดนป๊อปอยู่กู
อย่าอยู่จะกุเอ้ยอย่าอยู่
ใครจะศพ
ตรงนี้คนนึงอ่ะมาเอาหน่อยดิมันมันโดนแอบอยู่เนี่ยผู้หญิงเนี่ยมาเอาหน่อย
มีใครจะศพกาโลบ้าง
ตรงนี้พี่กดพี่เพิ่งกดจีไปเอง
โจมาสิบมาสิบมาสิบนัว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 
เฮ้ยใจเย็นใจเย็น
เฮ้ยเฮ้ยอย่าปล่อยศพอย่าปล่อยศพ
ห้าสิบห้าสิบห้าสิบ
พี่เลิฟพี่เลิฟพี่เลิฟพี่แปนพี่แปนที่ไหนพี่แปนขอห่อหน่อยพี่พี่พี่ขอห่อหน่อยพี่มีห่อปะมีห่อไหมมีห่อไหม
เฮ้ยบูบี้วิ่งมานี่บูบี้
พี่เบคมีห่อไหมพี่เบคพี่เบคมีห่อไหมมีมีมีแล้วผมห่อห่อหน่อยพี่เลขหนึ่งแปดหกเจ็ดพี่หนึ่งแปดหกเจ็ดหนึ่งแปดหกเจ็ด
อยู่กูนมตมีอยู่
ครับ
มาย่างมาย่างนาโกดังยางมันไม่มีรถไม่มีรถ
รถรถผมหาย
เจอรถยัง
รถจะลบนะรถจะลบนะขึ้นรถ
ว่าแลมโบคีบเขียวอ่ะมีใครเห็นปะวะ
ห่อเลยห่อเลยห่อเลยดิ
ห่อเลยห่อเลยไอ้เหี้ยห่อเลย
กูมีรถอันไหน
พี่เมย์มีห่อป่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาห่อกับผมไปพี่เอาห่อเอาห่อไปเดี๋ยวห่อให้มาเดี๋ยวห่อให้พี่ไม่เอาไป
มามาก่อนมาก่อนมาก่อนไม่ไม่มาเพิ่ม
กูเล่นเปลี่ยนเลย